สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยชีจะมาเปิดกรุให้ดูค่ะ ซึ่งกรุที่ว่านี้นะคะก็คือสร้อย choker ค่ะ มันก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ จะมีที่มันแบบติดคอมาให้อยู่แล้ว หรือว่าเป็นตะขอ หรือเป็นแบบผ้า เป็นแบบยางยืด มันมีหลากหลายเลยนะคะ ซึ่งจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วชีรวบรวมมาทั้งหมดนะคะ มีไม่เยอะเลย แต่ว่าที่เห็นชีใส่บ่อยๆเนี่ยคือชีเอามา mix and match เยอะนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเป็นเส้นๆไปดีกว่าว่าแต่ละอันเป็นยังไงบ้างนะคะเนี่ยอันแรกเป็นแบบน่ารักมุ้งมิ้งแบบนี้เลยนะคะ มันเป็นเหมือนแบบสายยืดมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่อย่างนี้น่ารักดีนะคะชีชอบอันนี้เหมือนกัน ใส่ง่ายดีค่ะ อันหมวดหมู่แบบที่2เลยนะคะ ก็คือแบบผ้า จริงๆแล้วมันมากับเสื้อนะคะ คือเขาแถมสร้อย choker มาให้ด้วย แต่ว่าชีก็แยกมาคือเราสามารถใส่กับเสื้อตัวอื่นก็ได้ เช่นวันนี้ถ้าชีใส่แบบนี้ก็ดูน่ารักไปอีกแบบนึงนะคะ แบบนี้ก็ใส่ง่ายนะคะ แต่ว่าบางทีพวกผ้าแบบนี้เขาทำขนาดไซส์มาไม่พอดีกับเรานะคะ เราอาจจะต้องมาเย็บกระดุมเพิ่มเองอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งอันเนี้ยของชีมันหลวมไปนิดนึงนะ ชีก็จะใช้วิธีการติดเข็มกลัดนะคะ <laughs> ง่ายๆ แล้วก็มาดูอันถัดไปเลยนะคะ ชีขอ random ให้ดูนะ อันนี้เนี่ยน่ารักมาก มีคนถามเยอะมากว่าซื้อที่ไหน ซึ่งชีบอกไปในคลิปว่าชีซื้อมาจากงานชีสนะคะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะมันเป็นงานชีสที่เซ็นทรัลเวิลด์ ก็คือเขาจัดแค่เดือนเดียวแล้วก็หายไปแล้วนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าสามารถหาซื้อได้จากไหนนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะมีรูปทรงแบบว่าลักษณะคล้ายๆกับว่าเราแบบห้อยแว่นไว้นะคะ แต่ว่าเป็นแว่นอันจิ๋ว น่ารักดีนะ ชีชอบมันดูแบบชิคๆเก๋ๆดีค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าสามารถเรียกว่าสร้อย choker ได้หรือเปล่านะคะ เป็นผ้าพันคอของ Issue ซึ่งอันนี้คือชีใส่บ่อยมาก แล้วก็แบบตอนที่ไปซื้ออันนี้ก็คือไลฟ์ให้ดูด้วย มันทำให้ลุคของเราดูมีอะไรนะคะ ด้วยความที่ตัวอักษรมันเป็นแบบนี้ แล้วก็ใส่สีดำก็ได้ นี่ แต่อันนี้ก็ราคาแอบสูงนิดนึงอะ800 กว่าบาท เป็นอันที่แพงที่สุดของชีแล้วมั้ง ที่ชีซื้อมานะ นี้เนี่ยเป็นอันที่ตอนนี้ชีกำลังชอบมาก ก็คือเป็นแบบนี้เลย มันจะเป็นห่วงค่ะ ก็ดูแบบร็อกๆดีนะคะ สีดำ จะบอกว่าสร้อย choker เวลาที่ชีซื้อเนี่ย ชีจะซื้อสีเรียบๆซะมากกว่า เพราะว่ามันสามารถใส่ได้บ่อยนะคะ พวกสีดำ สีขาว สีแดงแบบเนี้ย โอ้โห หยิบใช้ได้แทบทุกลุคจริงๆนะคะ โอเค อันถัดไปก็จะเป็นอันนี้ อันนี้เป็นอันแรกๆที่ซื้อมาเลยนะคะ มันจะเป็นคล้ายๆกับริบบิ้นนะคะ แล้วก็ผูกอย่างเงี้ย เอาจริงๆแล้วอ่ะ สร้อย choker ชีว่าเราสามารถดัดแปลงเองได้นะ ถ้าเกิดว่าใครมีอุปกรณ์อยู่แล้ว หรือว่าใครมีทักษะในการเย็บผ้านะคะ ก็สามารถทำสร้อย choker เองได้ เราจะได้ทำได้ไม่เหมือนใครด้วย อันนี้นี่มาม่าทำให้ น่ารักไหม จริงๆชีน่าจะใส่กับชุดนี้เนาะ ดูเข้ากันดีอะ มันเป็นผ้าชีฟองนะคะ ซึ่งเขาก็เอามาเย็บ แล้วก็นางก็ติดกระดุมแบบแปะอย่างเงี้ย คือวิธีการที่ชีเก็บสร้อย choker เนี่ย คือชีจะใช้ตะขอนะคะ ก็คือเหมือนแบบที่แปะผนังทั่วไป แล้วมันก็จะมีตะขอยื่นออกมาใช่ไหม แล้วก็เกี่ยวลงไป เวลาที่เราเลือกเนี้ย แล้วก็จะเลือกได้ง่ายกว่าเราเก็บไว้ในเก๊ะนะคะ ลายต่างๆนะคะ มีลายลูกไม้อะไรบ้างล่ะ ซึ่งอันนี้แบบมีน้องที่รู้จักนะคะ ให้มา น้องแฟนคลับน่ารักมาก น้องเขียวถ้าดูอยู่ ลองซื้อมาให้ชีนะคะ เขาเห็นว่าชีชอบ แล้วชีก็แบบใส่บ่อยมากจริงๆนะคะ เวลาหลังๆมาเนี้ยชีชอบใส่แบบดัดแปลงอะค่ะ คือใส่2อันควบคู่กันไปเลย มันก็จะได้สีที่ดูตัดกันแล้วก็ชิคดีนะคะ เนี่ยประมาณเนี้ย อาจจะเห็นกันแล้วนะคะ เวลาที่ชีใส่ใน7วัน7ลุค7สไตล์เนาะ อันนี้ก็น่ารักนะคะ อันนี้ของ Topshop น่ารักมากเลยอ่ะมันดูแบบฮิปสเตอร์เบาๆดูแบบเท่ๆชิลๆดีนะชอบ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 แล้วก็ถัดไปนะคะอันนี้นี่เป็นแบบหนังกันบ้างซึ่งอันนี้เนี่ยชีซื้อมาจากร้านที่สยามนะคะร้านมันชื่ออู้ลาลาหรือเปล่าไม่แน่ใจอยู่ตรงหัวมุมเลยอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นร้านของพี่ไอด้านะคะไม่เคยใส่เหมือนกันแต่ชอบมากๆนะคะแต่ว่ายังไม่เคยใส่ยังไม่มีโอกาสได้ใส่มากกว่าแล้วก็อันนี้เป็นสีดำง่ายๆนะคะโอเคก็จริงๆแล้วก็มีไม่เยอะนะคะแต่ว่าชีเนี่ยนำมา match กับลุคได้หลายลุคมากเพราะว่าชีอาจจะมีวิธีการในการเลือกก็คือเลือกสีพื้นๆนะคะคือเลือกสีที่เราสามารถใช้ได้บ่อยแล้วก็เอาอะไรที่แบบเฮ้ยเราใช้แล้วรู้สึกชอบจริงๆเหมาะกับการแต่งตัวของเรานะคะอย่างชีเนี่ยชีเป็นคนชอบแต่งแบบแต่งเสื้อผ้าโทนเรียบๆขาวเรียบๆชีก็จะเลือกสร้อย choker แบบเรียบๆอาจจะเป็นสีขาวล้วนดำล้วนเพิ่มอะไรลวดลายขึ้นมานิดนึงอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถหยิบใช้ได้บ่อยจริงๆค่ะเอาละค่ะและนี่นะคะก็คือกรุสร้อย choker ของชีทั้งหมดที่มีนะคะหลายคนเนี่ยคงถูกอกถูกใจกันแล้วเนาะที่ชีออกมาเปิดให้แบบนี้นะคะแต่ว่าขอฝากไว้นิดนึงว่าน้องๆคนไหนเนี่ยที่เกิดว่าเย็บผ้าเป็นอะไรอย่างนี้ชีว่าทำสร้อย choker เองเนี่ยก็ดีเหมือนกันเราจะได้ใส่ไม่เหมือนใครแถมประหยัดไปในตัวด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าชีจะมาเปิดกรุหรือทำลุคในแบบไหนห้ามพลาดเลยค่ะวันนี้ชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย